คือการที่เราใช้เงินอัพตัวซูเปอร์สตาร์ในเกม DunkcityDynasty เนี่ยมันใช้เงินเยอะพอสมควรเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ยิ่งใครที่แบบอยากเอาสุดแบบสุดเลยอ่ะยิ่งใช้เงินเยอะใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีคำถามครับว่า เอ้ยถ้าเราอัพตัวซูเปอร์สตาร์ตัวหนึ่งแบบไปให้สุดเลยอ่ะมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มแค่ไหนครับ และวันนี้ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Curry นะครับ เพราะว่าผมจะมาโชว์ให้เพื่อนดูว่าถ้า Curry นะครับอัพเต็มแบบสุดแบบเอาสุดเลยนะ จะคุ้มหรือไม่คุ้มแค่ไหนนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะเพื่อนๆสงสัยว่ามันอัพสุดแบบสุดแค่ไหนเรามาดูกันครับ อย่างแรกนะครับเราไปดูกันที่จิมก่อนนะครับอัพเลเวล50 เต็มนะครับ enhance ระดับสุดเลยนะครับ แล้วก็ partner 3 คะแนนแบบ level max หรือ level 5 เลยนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ attribute ครับ ตอนนี้ attribute พี่แกนะครับ 3 คะแนนเกือบ 170 แล้วนะครับ มีใครสู้ไหมเอาแค่นี้ตอนนี้ dribble ไป 164 ครับ แล้วก็ mid range 144 steal สูงถึง 111 นะ แล้วก็ได้ lay up มาถึง 146 ด้วยกันครับ pass ก็ดีครับ 138 ครับ movement 116 นะครับ consistency ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น rune ของพี่แกครับ rune เซตนี้นะครับจะเน้นเป็น handle และ 3 คะแนนนะครับ คือจัดเต็มและเป็น level 5 ทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อไปเป็นชุดที่ใส่ครับ ชุดที่ใส่ก็คือจะเป็นของ Curry เลยนะครับ บวก stat 3แต้ม 2 แล้วก็ dribble 2 แล้วก็ steal 1นะครับแถมยังมีjersey boost ของพี่ Curry นะครับ เพิ่มความแม่นในการ catch and shoot 1%นะครับ ต่อไปไปดูที่ talent ครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ อันนี้คือเต็มหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill อะไร unlock หมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ก่อนเราไปเริ่มนะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดู ability ของ Curry ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าถ้าอัพเต็มทุกๆอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาดูกันเลยอย่างแรกครับ Curry Gravity ครับ อันนี้คือ ulti ของ Curry นะครับ เมื่อคุณ activate มันเนี่ย คุณสามารถที่จะได้ buff ทั้งหมดนี้เลยนะครับ คือเพิ่มความแม่นของช็อตนะครับ สามารถ dribble behind the back เพื่อหลบการ steal ได้ อันนี้เป็น skill ที่ต้องอัพเนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็ว movement ของ Curry แล้วก็เพิ่มระยะการยิงของ Curry จากแป้นได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเปิดเหมือนแปลงร่างนั่นแหละ เหมือนแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าอะไรเงี้ยนะ ต่อไปครับ never give up skill นี้น่าสนใจมาก ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ คือมันจะ activate ต่อเมื่อ Curry พลาด 3 แต้ม เน้นนะครับ พลาด 3 คะแนนนะครับ พอพลาดปุ๊บนะครับ ชื่อ skill บอกเลยว่าเราจะไม่ยอมแพ้ครับ ทุกอย่างที่เพื่อนเห็นตรงนี้จะเป็น buff ที่จะ buff ให้ Curry ทันทีหลังจากพลาด 3 คะแนนครับ ต่อไปครับ side step shot ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่างดูในคลิปก็คือการ side step หรือคล้ายๆลูก้านั่นแหละครับ แต่เป็นการ behind the back ไปแล้วก็ยิงนั่นเองนะครับ ซึ่งมันสามารถ chain combo ต่อจากนั้นได้นะครับ ก็จะมี spin step back spin pull back อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้ speed up ด้วยนะครับผม ต่อไปเป็น behind the back ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คือเวลาเรากด drive ครั้งที่2เนี่ยมันจะดึงบอลกลับมาเป็น behind the back ก็เป็น skill หาพื้นที่ของ Curry นั่นแหละนะครับ ต่อไป skill catch and shoot ครับ skill นี้ดีมากๆนะ เราเพียงแค่กดปุ่ม shoot ค้างไว้เลยรอเวลาคนส่งมาให้เรามันจะจับบอลแล้วยิงทันทียิงเร็วด้วยนะครับ ซึ่ง skill นี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่หากินได้สำหรับ Curry นะครับ ต่อไป soft scoop ครับ skill นี้คือ skill วิ่งเข้าไปเลยเนาะแต่ว่ามันจะ มีดึงจังหวะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไม่ถึงกับต้องไป lay ใต้แป้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะบล็อกสำหรับผมนะ การบล็อก layup นี้จะยากขึ้นนิดนึงครับจาก skill นี้ เพราะว่ามันสามารถที่จะอัพตรงนี้ได้ครับ เพิ่มระยะการ lay ของ soft scoop เพราะฉะนั้นเราสามารถ lay ออกมาไกลจากใต้แป้นแถมมันมี block resistance ด้วยครับ สามารถที่จะลดโอกาสการบล็อกได้ด้วยนะครับ ถ้าเลือกใช้จังหวะถูกบอกเลยว่าอันตรายเหมือนกันครับบล็อกยากเหมือนกันนะ ต่อไป skill สุดท้ายครับ dash ครับ skill นี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เวลาที่ Curry ไม่ได้ถือบอลอยู่อย่างที่บอกว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลี้ยงบอลนะ แต่เป็นตัว off ball ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนเราถือบอลอยู่เราสามารถกด sprint และกดอีกทีหนึ่งเพื่อเปลี่ยนทิศทาง อธิบายตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจต้องไปดูตรง talent แล้วไปที่ dash นะครับแล้วกดเมื่อคุณอัพตรงนี้นะครับแล้วคุณกด dash นะครับแล้วกดอีกทีนึงเห็นไหมมันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับก็ทำให้เราหาพื้นที่ได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่ง combo กับไอ้ skill catch and shoot ก็จะทำให้ Curry เปลี่ยนทิศทางได้เร็วหาพื้นที่ได้เร็วจับและยิงได้เร็วก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือ overall skill เข้าของ Curry นะครับจะเป็นยังไงถ้าอัพเต็มจะโกงแค่ไหนเราไปดูกันในเกมดีกว่าถ้าเพื่อนมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยเราไปลุยเลยครับ สวยเพื่อนกันสวย มามามาผมวิ่งไปรอครับดูฮะดูฮะจับแล้วยิงฮะเห็นไหมครับโอ้โหเร็วมากแต่ว่าเคลมันมี skill วิ่งเข้ามาไม่เป็นไรครับอีกรอบนึงนี่ฮะ เร็วมากครับจับแล้วยิงทันทีครับซึ่งเคลเมื่อกี้เขาใช้ skill ป้องกันเร็วของเขาไปแล้วนะครับเพราะผมจับเมื่อกี้เขาก็ไม่มี skill วิ่งเข้ามากันแล้วนะครับผม อุ๊ยโอ้โหทันทันอยู่ สวยเพื่อนมานี่ ปึ๊บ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 แล้วผม cook ไงแล้วผม cook คือเพื่อนๆถ้าอัพ skill Curry แบบตันอ่ะมัน chain combo ได้เร็วมากเว้ยแล้วแบบมันตามจับยากมากจริงๆครับสวยเพื่อนมา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วดูครับนี่ไงนี่ไงเอา อันนี้ผมกดมั่วไปหน่อย เอ้า เราไม่ได้หรอเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับเพื่อน อัพมาเปิด Curry เปิด Curry แล้วฮะ ulti อย่างที่บอกครับว่ามันจะช่วยbuff ในเรื่องของ speed นะครับ แล้วก็ความแม่นและความไกลในการยิงของ Curry ครับ แล้วก็ถ้าอัพเต็มเนี่ยจะมี passive อันนี้ด้วยครับ เฮ้ย มาเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนสวย ยิงเร็วครับ splash ครับ splash เลยฮะ มันจะมี passive ในเรื่องของเราเลี้ยงบอลอยู่เนี่ย มันจะเลี้ยงหลบ behind the back หลบเมื่อมีคนพยายาม steal นะครับผมก็ เป็น skill ในการปกป้องบอลนั่นเองครับ Curry วิ่งไวมากเลยนะ เวลามี skill ไอ ulti activate แล้วกด dash ไปด้วยอะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยมันหลอกคนได้จริงๆนะเพื่อนเวลาเราแบบว่า half spin อะไรเงี้ยคือมันสามารถที่จะ fake ให้คู่ต่อสู้แบบไปอีกฝั่งได้เพราะว่าไอ้ Curry เวลามัน spin อ่ะมันมี 2 ท่านะครับ คือ half spin และ spin ไปเลยแล้ว step back ยิงนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นทางเลือกที่ทำให้คู่ต่อสู้โดนหลอกได้เอามาเพื่อนสวยมากมานี่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดเกมไปก่อนเลย ไปด้านซ้ายแล้วลองยิงก่อน โอ้ยไม่หลุดเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือตามยังไงวะ ถ้าไม่มี skill chase ของเคลย์อะตามยังไงเพื่อนๆจริงๆ คืออันนี้ผมไม่ได้ใช้ combo เพิ่มนะ ถ้ามันตามมาผมที่จะสามารถที่จะไอ้นี่อีกนะ หมุนไปอีกทางได้อีกนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอ้ย ไม่ทัน สวยครับปึ๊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 บปุ๊บหา spin เอาหายหาย <laughs> เฮ้ยผมยิงช้าไปหน่อย ถ้ายิงเร็วกว่านี้น่าจะ open ครับ เมื่อกี้ยิงช้าไปนิดนึงเออโอ้โคตรเกลียดเลยไว้ตัวเนี้ย steal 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 โดนดิ โดนดิปึ๊บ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 หา spin แล้วผมไม่หยุด แล้วผมไม่หยุด แล้วผมไม่หยุดเฮ้ย <laughs> เอาจริง Curry เนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ต้องใช้สมองนะ แต่ถ้าไม่ใช้มากไปเนี่ยผมว่าจะโดนกันไว้คนที่ dribble ไม่เป็นอะอย่างเช่นผมอาจจะไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นใช่ไหมสามารถที่จะโดนป้องกันได้ง่ายนะ เพราะว่า rank สูงๆเนี่ยเขาจะไปดักเลย เขาจะไปดักซ้ายไปดักขวา Curry เพราะว่า Curry มันชอบ dribble ซ้ายขวาใช่ไหมเวลา dribble ไปโดนคนที่กันอยู่มันจะหยุดครับ Curry นะถ้าคนเดาทางได้จะกันได้ ถ้าคนกดไม่เป็นจะโดนกันนะครับผม นี่อ่ะนี่อ่ะโยคิด mismatch นะ mismatch นะอย่างเงี้ย mismatch นะ ตามไม่ทันนะ ยิ่งเปิด Curry gravity ครับ ไม่มีทางตามทันแน่นอนนะปึ๊บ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 นี่ครับ spin โดนครับ โคตรผิวอะบอกเลยว่าโคตรเร็วอะอันนี้ขนาดผมกดไม่เป็นนะเพื่อนคนที่กดเป็นน่าจะโหดกว่านี้นะ <laughs> เออเดี๋ยวดูนะผมสามารถกด dash ได้ฮะดูฮะปึ๊บเห็นปะเราสามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางได้ครับ แบบหาช่องอ่ะหาช่องได้ดีเป็นตัว off ball ด้วยนะ แต่เรื่อง defense ตัว Curry ตัวนี้ก็ไม่ได้ดีนะเพื่อนมันก็ตัวเล็กอะแล้วมันก็ไม่ได้มี skill defense อะมันก็กันยากอยู่ดีครับไม่เป็นไรครับเราเน้น offense อยู่แล้ว เราเป็น offense god ครับ บอกเลยว่า 3 คะแนนแล้วก็เอ้ยผมยังไม่ลองเข้าในผมลองเข้าในสักหน่อยดีกว่า ผมเน้นแต่ยิง3อย่างเดียว <laughs> เน้นคุกวงนอกแล้วก็ยิง3อย่างเดียวเลยต้องลองเข้าในบ้างนะครับมาลองเข้าในดูเฮ้ยเนี่ยเวลาคนที่มันกันเป็นก็จะขึ้นมากันอย่างนี้ครับโอเคเข้าในปุ๊บสกู๊ปนี่อะเห็นปะคือระยะมันห่างจากแป้นนะระยะมันไม่ได้ใกล้นะครับเพราะฉะนั้นคนบล็อกบางคนจะเข้าใจผิดว่า Curry จะเข้าไปเลยข้างในจะได้เปรียบตรงนั้นเราจะหลบบล็อกได้แถมมันมี block resistance อีกครับก็ช่วยตรงนั้นเหมือนกันปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหพี่จะ170แล้วลงให้หน่อยเฮ้ยแหมเรียบร้อยโดนคือมันเอาจริงอะถ้าผมไม่ได้เล่นอะถ้าผมแบบไม่ได้กดมั่วมันหลุดง่ายมากเลยนะเพื่อนแบบปุ๊บหายแล้วอะนะครับผมแต่ว่าผมเล่นเยอะไปหน่อย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยดูดิคือมันหลุดแล้วนะเว้ยคือแบบมันกันยากแล้ว3คะแนน Curry แม่งจะ170อ่ะเพื่อนๆคือผมบอกเลยว่าโกงนะคนที่กดเป็นนะครับดูฮะปึ๊บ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 หา spin เข้าในครับเฮ้ยมัน dunk ได้หรอเฮ้ยผมเพิ่งรู้ Curry dunk ได้เฮ้ย <laughs> เฮ้ย Curry มันยัดห่วงได้ว่ะ เอาสวยเพื่อน เอาไม่ลง ผม ปึ๊บแล้วเร็วมากครับ ตามไม่ทันครับ เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบฮึบฮึบ เราลองเข้าในดูลูกนี้ แล้วสกู๊ปฮะ สวยจึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ แล้ว ankle break บ่อยมากนะ Curry อ่ะผมบอกเลยว่า ankle break บ่อยจริงๆครับไม่หน่อยหน่อยเพื่อน แล้วจังหวะจับบอลงี้คือมัน ตามไม่ทันหรอกครับ มันตามไม่ทันหรอกต้องมี skill จริงๆเว้ยแล้วเมื่อกี้เขากดนะแต่ว่าไม่ทันอยู่ดีครับ จับเรายิงเร็วเลย open นะ open นะจับเรายิงเลย open นะขอคุกหน่อยดิเพื่อนขอคุกหน่อยมาปึ๊บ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 แล้วกดนี้ปึ๊บแล้วไปอีกรอบหนึ่งแล้ว half spin แล้วยังไม่หยุดยังไม่หยุดยัง <laughs> เออเอาดิตามทันก็มาน้อง <laughs> ปึ๊บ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  half spin เอ้ย ลงดิ <laughs> เออมาดิโอ้โหใส่3แต้ม resistance ของ defense มันเยอะฮะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ half spin เอ๋แล้วดูดิเฮ้ย เมื่อกี้คือ slightly contest ไม่ใช่หรอ มันยังลงอีกแล้วหรอตับได้ไรมี ulti อยู่เพื่อนอย่าเสียเวลาให้มาก เรียบร้อยโดนครับ เมื่อกี้พุ่งเข้ามาแล้วนะแต่ว่าไกลเกินไม่ทันครับนะครับน่าจะกันใครไม่ค่อยได้ละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดนนี่ครับอย่างนี้โล่งเลย แล้วไกลนะเมื่อกี้ถือว่ายิงห่างเส้นออกมานิดนึงนะครับฮึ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 บ half spin งงกันดิงงกันดิเอาโดนโดนโดนครับน้อง สแปมนั่นแหละสแปมจนกว่าจะ ankle break อะมาดิปึ๊บปึ๊บ มาแล้วจ้า soft scoop เป็นไงล่ะบล็อกไม่ได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับโล่งเลยอย่างงี้ โคตรโกงเลยวะ <laughs> โคตรโกงเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ half spin โอ้โหแล้วหลุดนี่ไงล่ะรัดดีอะไร slightly contest ไม่เป็นไรครับน้องพี่มี ulti เปิดอยู่อันไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้าในเข้าในเข้าในแล้วนะเข้าในแล้วนะนี่ไงล่ะเยลลี่เจอเยลลี่ครับผมเจลลี่ layup ฮะ
Taking off on that one. Not much time left now.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไปแล้วโอ้โหเจอเยลลี่ฮะแต่ไม่ไล่ไม่เป็นไรโอ้โห tough shot ลงไปครับปึ๊บอยากเข้าไปเยลลี่อ่ะขอเยลลี่ดิปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเข้าไปแล้ว Oh my god
It's on display right there.
มาแล้วพี่ Curry ผมยัดห่วงโชว์แล้วครับโอ้โห เปิด ulti ครับไป ที่ corner ก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปลูกนี้นี่ไงล่ะโอ้โห แหมพี่ชายผมขอหล่อสักช็อตไม่ได้เลยหรือไงวะ ปึ๊บขอหล่อขอหล่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเนียนเข้าไปลูกนี้ นี่ไงเจลลี่ได้แล้ว โอ้โหโคตรเฟี้ยวอะมาดิ ขอเลยขอเลยลูกเนี้ย นี่ไง มาดิครับน้อง
Not feeling it from
ผม quick shot นี่ครับ โดน quick shot Curry ครับ ยิงโคตรไวฮะ
for that shot.
มาเพื่อน ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเอางง งง งง ผมก็งงเหมือนกัน แล้วอ้อมมา <laughs> เออ มันจับตัวยากเหมือนกันนะ เปิด ulti หน่อยมา เปิด ulti หน่อยมาปุ๊บปุ๊บฮึบฮึบ ฮึบ เอาโดนหลอกไปหนึ่งที หลอกไปหนึ่งทีแล้วเข้ามา เจลลี่ ตามไม่ทันครับน้อง แล้วหลอก fake spin หมุน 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 อ่ะแล้วโดนหลอกไปหนึ่งที แล้วผมยังไม่ยิง แล้วผม step back ออกมาอย่างนี้ แล้วโดนดิครับน้อง โอ้โห แม่งจับตัวยากจริงเว้ย โอเคครับ แล้วก็จบไปนะครับสำหรับคลิปรีวิว Curry ท่าพรเต็มทุกอย่างเต็มจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าผมก็ไม่ใช่pro player Curry มาจากไหนก็เพิ่งฝึกหัดเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ขนาดผมเพิ่งฝึกหัดเล่นแม่งยังทัวโกงขนาดนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่จะ invest นะครับ แต่ถ้าคุณจะ invest มันก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะนิดนึง แต่ถ้าคุณเป็นสุลต่านมีเงินพร้อมยัดผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับ โหดมากนะครับ คนที่กดเป็นบอกเลยว่าหา space ง่ายมากจริงๆครับ แต่แน่นอนครับว่าถึงจุดแข็งมันจะมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการหาพื้นที่ในการยิง 3 แต้มได้เร็วมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง off ball ได้เร็วมากๆ ไม่ว่าจะเป็น buff 3 แต้ม buff การยิงไกล buff ทุกอย่างความเร็ว speed นะครับ แถมเข้าใน dunk ได้ jelly layup โคตรเฟี้ยว แล้วก็ ankle break ได้รัวๆเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับคืออย่างที่บอกไปครับว่าอาจจะเป็นตัวที่หนึ่งเลยถ้าคนกดไม่เป็นเนี่ยมันจะไปไหนไม่ค่อยได้ แล้วก็จะกันง่ายมากเลยนะครับแถมถ้าคนกันกันเป็นมันรู้ทาง Curry แล้วหยุด Curry ได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการป้องกันครับเพราะว่า Curry แน่นอนเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น offense god นะเพราะฉะนั้นการกันของเขาจะกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ stat มันไปตกอยู่กับการ offense หมดแล้วครับอัน defense การ perimeter defense post defense อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับสรุปง่ายๆครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมว่าดีเลยนะ ถ้าคุณมีเงินพร้อมที่จะ invest ในตัวมันลุยเลยครับโหดมากๆ ถ้าคุณฝึกแป๊บเดียวแล้วกดเป็นคุณเก่งจะจัดเลยนะครับ3แต้มมันเกือบ170เลยนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คนที่อยากจะอัพ Curry ไปให้สุดดูว่ามันคุ้มไหมในการลงทุนเงินขนาดนั้นนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์จริงๆนะขอบคุณที่ดูจนจบครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ อยากให้ทำตัวอะไรเมนต์มาได้เลยครับ